ช่วงนี้มาดูการเมืองกันหน่อยครับเพราะวันนี้เป็นวันที่2ของการอภิปรายแบบทั่วไปแบบไม่ลงมตินะครับเกิดความวุ่นวายขึ้นในบางช่วงเมื่อมีการพูดถึงกรณีเหมืองทองอัคราขณะที่นายกรัฐมนตรีลั่นกลางสภาว่าผมไม่ลาออกและขอให้พรรคเพื่อไทยเก็บใบลาออกไว้ใช้เองครับ บรรยากาศการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติวันนี้เป็นวันที่2นะครับมีเหตุวุ่นวายและเกิดกรณีการประท้วงขึ้นหลังจากสสพรรคพลังประชารัฐขอเวลาอภิปรายเพื่อชี้แจงคดีเหมืองทองอัคราตามที่สสพรรคเพื่อไทยตั้งข้อสังเกตว่านายกรัฐมนตรีมีความพยายามประนีประนอมกับบริษัทแม่ของบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชนเพื่อแลกกับการถอนฟ้องคดีทำให้สสพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นประท้วงครับ ในเวลาต่อมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลุกขึ้นชี้แจงกรณีเหมืองทองอัคราว่าผู้อภิปรายกำลังชี้นำว่าการใช้มาตรา 44 ของตนมีความผิดเหมือนอยากให้ประเทศชาติเสียหายให้ตนเองเสียหายและมีความผิด จะเห็นว่าการดำเนินการไม่ถูกต้องก็ควรอธิบายให้เข้าใจ อย่ามาผูกเรื่องกับเหมืองทองให้คนเข้าใจผิด การเลื่อนอ่านคำพิพากษาเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้นและการทำเหมืองไม่สามารถทำในเขตอุทยานหรือพื้นที่ความมั่นคงได้ สิ่งที่เราทำคือการแก้ไขปัญหาและขอให้ไปดูรายละเอียดของม.44 ให้ดีซึ่งเขียนว่าให้มีการตรวจสอบทุกเหมืองทุกประเภทต้องทำอยู่ในกรอบกฎหมายเมื่อแก้ไขแล้วและขออนุญาตเปิดใหม่ก็ทำได้ แต่ยืนยันว่าไม่ได้ไปยึดเหมืองครับ
การดำเนินการดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องชอบธรรมก็ควรอธิบายให้เกิดความเข้าใจไม่ควรนำมาผูกเรื่องกับเหมืองทองเพื่อประโยชน์ของใครกันแล้วแต่นะครับสิ่งที่เราทำก็คือการแก้ปัญหา นะครับแล้วมาตรา4ที่ออกไปท่านไปดูในสารละเอียด เขาเขียนไว้ว่าเป็นเรื่องของการต้องไปตรวจสอบไปดำเนินการและให้ทุกเหมืองทุกประเภทจะเหมืองทองกี่เหมืองก็ไปทำให้ อยู่ในกรอบของกฎหมายแก้ไขปัญหามันมีทั้งผิดทั้งถูกก็ให้ไปแก้ไขในส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่
นายกยังบอกอีกว่าดีใจที่มีคนพูดถึงเรื่องนี้ทั้งที่เข้าใจและไม่เข้าใจก็ขอให้ระมัดระวังการพูดจาด้วยบางเรื่องอยู่ในกระบวนการก็มาตีให้แตกหากพูดกันแบบนี้ก็คงไม่มีประโยชน์อยากให้สภารับฟังจะมาหวังตีรัฐบาลล้มรัฐบาลไม่ได้ไม่ถูก นอกจากนั้นนายกยังบอกอีกว่าเมื่อวานมีคนให้ตนลาออกเก็บใบลาออกไว้ให้ตัวเองก็แล้วกันตนยังไม่ลาออกไปฟังเสียงนายกช่วงนั้นครับ
ออกแล้วยื่นใบลาออก เก็บไว้ให้ตัวเองกันแล้วกัน นะผมยังไม่ลาออกนั่น ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทั้งนี้มีรายงานว่านางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความใน Facebook ว่าหลังอภิปรายจบกุ้งได้เขียนใบลาออกไว้ให้แล้วรอคุณประยุทธ์เซ็นอย่างเดียวรีบเซ็นก่อนที่ประชาชนจะหมดความอดทนเมื่อถึงเวลานั้นแม้แต่เวลาที่จะเซ็นใบลาออกท่านก็จะไม่มี